เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนเขาเรียกว่าการเพิ่มพลังทีมภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันแรก ให้ได้สูงมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะ ทั้งสายฟรีและสายเติมเงินเลยนะครับ โอเคครับ ใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะ โอเคครับไปกันเลยฮะ ก็วันนี้จะมาเขาเรียกว่า แชร์เทคนิคกันแล้วกันเนาะนะครับ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ถือว่าเป็นเติมความจำกันแล้วกันฮะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวขอแบ่งเป็นแบบนี้ครับ อย่างแรกเลยคือการรับของฟรีครับอันนี้คือจะทำได้ทุกคนเลยเนาะเราจะไม่ไม่แบ่งแยกนะครับ ก็เข้ามาวันหนึ่งปั๊บเนี่ยอย่างพี่เนี่ยเข้ามาตอนเช้าปั๊บสิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะฮะก็จะมาเช็ค อย่างพวกของพวกเนี้ยที่มันเด้งอยู่นะครับมีอะไรให้รับบ้างนะครับ พวกเนี้ยมันสามารถเอาไปเขาเรียกว่า มาอัพ ตัวละครอัพทีมเราได้หมดนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยตรงนี้เป็น quest ในแต่ละวันนะครับ พยายามทำให้ครบนะมันสามารถเก็บย้อนหลังได้นะครับ วันแรกทำไม่ผ่านแบบยังไม่ครบไม่เป็นไรนะเนี่ยเห็นไหม มันแจกทองรวมกันเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ ตกหลายพันอยู่นะ สามารถเอาแบบ ไปใช้ซื้อแบบเออเขาเรียกว่า น่องไก่หรือว่าอะไรได้นะ หรือว่าไปเปิดตัวนะครับ ก็พยายามทำให้ครบภายในเจ็ดวันนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละฟังก์ชันตั้งแต่ซ้ายไปขวาเนาะนะฮะอย่างร้านค้าเนี่ย ราคาธรรมดาเนี่ยตรงนี้จะมีขายเรียกยาพลังนะครับ ตรงนี้ถ้าตามปกติแล้วพวกแบบไม่ได้เติมเงินหรือ วี พี ต้นๆมันจะซื้อได้ประมาณวันละสองครั้งนะครับอ่าตรงนี้ก็อย่าลืมไปซื้อต่อวันก็เอาไว้แบบเขาเรียกว่า เพิ่มพลังเพิ่มไก่เราเนาะเอาไว้ใช้ในการลง dungeon หรือเก็บเลเวลเพิ่มได้ครับ นะฮะแล้วก็สัตว์ขี่ตรงนี้แล้วแต่นะครับจะซื้อก็ได้เพราะมันสามารถเพิ่มเอาไปเพิ่ม status ได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตำราตำราสีส้มก็สามารถไปเพิ่มแบบเขาเรียกว่าเลเวล ตัวละครในทีมเราได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไปซื้ออัพได้เหมือนกันนะฮะแต่ตรงนี้แล้วแต่คนนะโอเค อ่าถัดไปฮะอุ้ยเอาผิดถัดไป วิญญาณขุนพลครับวิญญาณขุนพลเราจะได้เขาเรียกว่าลูกแก้วสีแดงจากการเปิดกาชาเนาะตรงนี้ก็เลือกดูแล้วกันครับ ถ้ามีตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็เขาเรียกว่าพยายามซื้อเพื่อเพื่อการอัพเลเวลทีมเลเวลตัวละครในเพื่อความรวดเร็วอ่ะพยายามซื้อเศษที่ตัวที่เรามีอยู่แล้วเราใช้ประจำนะครับ หรือว่าก๊กเดียวกัน อ่า เอามาอัพเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วง สี่สิบห้า เวลแรกเล่นก๊กเดียวกันดีที่สุดนะครับ อันนี้คืออันนี้คือเขาเรียกว่ามาตรฐานนะ แต่ว่าถ้าใครเล่นผสมก๊กเลยก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างพี่ๆเล่นผสมก๊กนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกเอานะครับ โอเค อ่าตรงนี้มือชอบลั่น ฟังก์ชัน more เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแต้ม arena เนอะแต้ม arena เหมือนกันนะครับก็ในแต่ละวันพยายามเขาเรียกว่า สู้ arena เนอะให้ครบสิบครั้งนะครับก็พยายามตีให้คนตีให้ชนะมันก็จะได้แบบเรียกว่าทองกับ ตาหยกแต้ม arena เนี่ยเอามาเรียกว่าซื้อเสกตัวละครได้นะครับพวกนี้ อ่ะก็เหมือนกันนะเทคนิคเดียวกันคือซื้อตัวที่มีอยู่แล้วเอามาเล่นก่อนนะครับเอามาอัพดาวจะดีที่สุดนะฮะ ส่วนเขาเรียกว่าแต้มกองทัพเนี่ยแต้มกองทัพก็ เอามาซื้อพวกสมุดซื้อยาขี่อะไรได้ซื้อเขาเรียกว่าเสกตัวละครได้แต่เอาจริงแล้วไม่ค่อยไม่ค่อย จริงๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ก็แล้วแต่คนนะฮะเพราะว่าอาจจะแบบอาจอาจจะแบบเอามาแลกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันจะมีสิ่งที่น่าสนใจคือชุด นะฮะสิ่งที่น่าสนใจสุดคือชุด พระเอกชุดตัวเอกเราเลยนะครับเพราะมันสามารถเขาเรียกว่าเอาไป ปลดล็อกแผนภาพเพิ่ม status ได้และใส่ใช้จริงได้เพิ่ม status ได้เหมือนกันนะตรงนี้คือสูงมากนะการเพิ่ม status ของแผนภาพของชุดเราเนี่ยนะฮะ โอเค ตรงนี้ฉายาก็ก็โอเคครับแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าคือ โอ้โหชุดนี้น่าน่าโดนมากๆนะฮะ อ่าต่อมานะครับ ช่วงเปิดแรกๆจะมีถุงโชคดีดารานะตรงนี้เราก็สามารถเขาเรียกว่ากด ได้วันละประมาณสี่ครั้งนะฮะเพื่อสุ่มของที่ดีที่สุดนั่นก็คือเขาเรียกว่าทองที่ เยอะเนอะแล้วก็มีป้ายสิบอันนะครับอันนี้พี่เกลือไปแล้วเรียบร้อย <laughs> อ่าลงชื่อสุดหรูนะครับตรงนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่ารับ login เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่เจ็ดวันแรกมันจะเหมือนแบบทุกๆเจ็ดวันอะไรเงี้ยก็ของจะเปลี่ยนไปแต่ว่าอย่าลืมมารับนะ นะครับแล้วก็ตรงกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นของขวัญอัพเลเวลก็อัพอัพเสร็จปั๊บมารับเลยนะฮะแล้วก็จะได้เอาของไปใส่เอาอะไรเอาเอาอะไรไปอัพเวลกันนะฮะ โอเค ตรงขุนพลคืนกำไรก็เหมือนกันนะครับถ้าทำเขาเรียกว่า จับขุนพลถึงแบบถึงเงื่อนไขมันเนี่ยก็อย่าลืมมารับนะเพราะมันก็จะแจกของไปไปเพิ่มให้เราอีกเนี่ยอย่างเศษตัวละครแดงก็สามารถเอาไปอัพตัวละครได้นะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้คือแล้วแต่นะว่าจะซื้อหรือไม่นะครับ อย่างที่บอกไปนะมันก็จะมีให้ซื้อพวกอ่าสมุด เอามาอัพเวลนะครับมีอะไร แต่ว่าแต่ว่าเขาเรียกว่าทองทองนี่แนะนำคิดดีๆก่อนก่อนใช้นะก่อนจะกดกดซื้ออะไรไปนะนิดนึงอะไรเงี้ย อ่าอย่างเช่นนี่ของขวัญอัพดาวเวลาเราอัพอัพดาวตัวละครอะไรมันก็จะมาบอกว่า อ่าได้ของอะไรมาบ้างนะตามเงื่อนไขนี้เนาะ อ่ะตรงนี้คือเขาเรียกว่ารับพลังรับน่องไก่รายเขาเรียกว่ารายชั่วโมงเนาะตามที่เขาระบุไปนะครับเที่ยงหกโมงสามทุ่มตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าอย่าลืมมาอย่าลืมมารับกันเพื่อไปเขาเรียกว่า เพิ่มพลังเนาะเอาเอาไปเล่นเขาเรียกเพิ่มพลังน่องไก่เอาไปเล่นตามด่านกันเหมือนเดิม มากิจกรรมสีสัน เนี่ยพอเขาเนี่ยคือพี่เก็บของฟรีไว้ไว้ไว้รีวิวให้ดูกันเลยนะเพราะว่าจะจะยังไม่รับเลยเนี่ยสังเกตไหมแต่พอรับเข้ามาก็อ่ะพอเข้ามาก็อย่างน้อยๆเราจะเจอแบบนี้ละ อ่ะอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยรับอันนี้ค่อยมาบอกอีกทีนึงอันนี้คือแบบ basic ที่แบบรับได้ทุกคนแบบยังไม่เกี่ยวกับเรื่องเติมเงินนะ อ่ะโอเคครับ ในส่วนของตรงมาในส่วนของตรง quest นี้นะฮะ เวลาเราทำอะไรผ่านไปแล้วเนี่ยเราพยายามมาดูนะครับว่าเรารับอะไรได้ไหมอะไรนะครับ จะได้เอาไปเขาเรียกว่าอัพตัวละครกัน แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ยังไงนะครับ อย่าลืมมาเคลียร์ตาม quest นี้ด้วยนะ เนี่ยอย่างที่เขาบอกให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็แล้วมันก็จะได้เขาเรียกว่าคะแนนสะสมเพื่อเปิดหีบไปเรื่อยๆจนถึงแบบสูงสุดอะไรเงี้ยก็จะได้ได้แต้ม วี พี ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมเนาะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับแต้มความสำเร็จเนี่ยยังไม่ได้ทำทำอะไรแบบเงื่อนไขเลยไม่ถึงก็พยายามทำทีไว้ก่อนนะครับ ก็จะได้รางวัลตามหีบเหมือนกัน โอเคครับต่อไปนะฮะอาจจะขออภัยเสียงนิดนึงนะ <laughs> ใช้เสียงเยอะมากช่วงนี้อ่ะต่อไปเรามาไล่ตามฟังก์ชันที่เขาเรียกว่ามันเปิดอยู่เนอะเพราะว่าการแจ้งเตือนแดงๆมันคือเป็นสิ่งที่มันสามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตเลยอันไหนเป็นแดงๆเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะฮะอ่ะมาไล่เลยนะครับ ก็อย่างเช่นเข้าไปในกองทัพนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะฮะก็เข้ามาดูตรงนี้อ่ะวันนี้ก็เปิดลายแท้งนะครับอ่ะทำไปก็จะได้เขาเรียกว่าเก็บเคลียร์พวกอ่าสิ่งที่ต้องทำประจำวันนะครับอ่ะอย่างขอเศษตรงนี้ก็เลือกตัวละครที่เราต้องการขอเนาะแล้วก็บริจาคให้เพื่อนได้นะครับ ในกรณีถ้ามีเศษพอนะอันนี้คือพี่มีเศษไม่พอเลยนะฮะตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้ได้นะขอเศษอะไรเงี้ยเอออย่างพี่แบบสมมติว่าพี่อยากได้แบบเอาตอนนี้พี่เล่นจกก๊กเป็นหลักเนาะพี่อยากได้กวนอูพี่ก็ขอกวนอูไปอะไรเงี้ยครับได้แล้วก็บริจาคกองทัพนะฮะบริจาคกองทัพก็อย่าลืมมาอย่าลืมมากดบริจาคด้วยตรงนี้ก็จะได้แต้มเหมือนกันอย่างเงี้ยคือถ้าใครอยากบริจาคทองก็กดบริจาคทองได้อ่าหรือว่าถ้าแบบเราเราแบบเอ๊ะไม่อยากบริจาคทองเราบริจาคเป็นเงินไปก็บริจาคให้ครบไปนะฮะอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้พวกแผนพวกแผนหรือแผนหนังสัตว์แผนภาพหนังสัตว์แล้วกันเนาะแล้วก็กับเขาเรียกว่าแต้มกิวนะฮะโอเคตัวนี้เป็นอั่งเปาก็อย่าลืมมารับนะฮะในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับอืมส่งอั่งเปานะครับแล้วก็ในช่วงนี้มันจะมีเขาเรียกให้กดชิงอั่งเปาตามเซิร์ฟด้วยแบบนี้นะครับตรงนี้คือมันจะให้เขาเรียกว่าจ่ายตังค์ด้วยเนาะตรงนี้ก็โอ้โหเปลี่ยนเป็นทองก็สะดุ้งนิดนึงกันนะปล่อยไว้ก่อน <laughs> โอเคอ่ะถัดมานะครับเป็นท้าสู้เนาะตรงนี้ก็สามารถอย่างที่บอกนะครับเรื่อง พี วี พี อย่าลืม พี วี พี ครบสิบครั้งต่อวันนะมันมันเขาเรียกว่าตัดยอดตอนสี่ทุ่มนะอย่างที่แจ้งนะครับแจกรางวัลทุกวันนะครับอันนี้พี่เหลืออีกสามแล้วพี่มาเคลียร์ตอนเช้าแล้วนิดนึงส่วนศึกวีรบุรุษเนี่ยศึกวีรบุรุษมันจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าลง dungeon ไปแต่ละด่านเนาะตรงนี้เนี่ยเมื่อวานพี่ลอง test ลงไปแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าระยะเวลาที่มัน reset อ่ะวันต่อวันหรือเปล่าหรือสองวันทีนะเพราะว่านี่มันนับอีกประมาณยี่สิบสองชั่วโมงเนาะแต่ว่าพยายามอย่าลืมเขาเรียกว่ามาเล่นให้มันให้มันดันถึงที่สุดอะพอมันสุดแล้วมันก็จะได้เหมือนของนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ก็มาเล่นมาเล่นตามเก็บเหมือนกันนะครับอันนี้มาบอกกันเนาะนะฮะ โอเค ฟังก์ชันบางอย่างอาจจะไม่ครบมากนะครับ แต่ว่าถือมาแนะนำกันก่อนเนาะนะครับ จะได้แบบจะได้เอาเป็นแนวทางกัน อ่าส่วนเรื่องแบบว่าการเปิดกาชาแต่ละวันเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเราเปิดมาแบบใบเดียวเราอาจจะได้แบบเป็นตัวมาก็ได้นะฮะ จะได้เอาไปอัพนะครับ พวกนี้พวกนี้ก็เป็นเศษไปเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดแบบนี้เราก็เลือกก๊กได้นะครับ อย่างเงี้ย การเปิดเลือกก๊กมันจะการันตีทุกการเปิด ยี่สิบ ครั้งนะฮะ อันนี้พี่เปิดไปละ สิบ ครั้งแล้วก็เหลือ สิบ ครั้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขามาเปิดอะไรเงี้ย ตรงนี้แล้วแต่ก๊กเนอะ เล่นก๊กไหนเปิดก๊กนั้น หรือว่าเราอยากจะหาตัวไปอัพ เขาเรียกว่าครับ อ่า วาสนาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ โอเค ต่อไปครับ อ่ะเดี๋ยวเราจิ้มเรา
กระบี่อยู่ในมือ
เราจิ้มตามที่ปุ่มแดงมาเลยเนาะตรงหอคนดังนะครับตรงนี้ก็สามารถมากด
ลองถามฟ้าดูสักคราว่าใครคือฮีโร่
เขาเรียกว่าเพื่อรับไอเทมจิปาถะไปได้นะครับ โอเคหมดละ สิทธิ์หมดศูนย์นะฮะ อ่ะ ก็จะหายไปแล้วเนาะ หินโชคชะตานะครับ ตรงนี้เวลาเราเขาเรียกว่าไป ไปทำ quest อะไรมา มันก็จะได้พวกแบบหินที่เอามาไว้ เอามาไว้ใส่ตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวพอมันรวมครบแล้วมันก็จะได้พวกเศษฟ้าๆเอามาอัพตัวพระเอกเรานะครับ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ตรงนี้เขาเรียกว่าจะเป็นเขาเรียกอัลบั้มภาพเนาะ เวลาเราได้ตัวละครที่เรา อ่าทุกตัวเลยนะ เราก็จะเอามาใส่ในนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมไปอัพดาวมาด้วยนะ ตัวที่เราไม่ได้ใช้เราก็ต้องอัพนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาอัพแล้วมันจะปลดเงื่อนไขในอัลบั้มภาพเนาะ ก็จะเอามาเนี่ย เอามาเพิ่ม status ได้หมดเลย เพราะว่าเวลาเราเพิ่มถึงคะแนนที่มันจำกัดไว้แล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่า อ่าเพิ่มอะไรเนี่ย damage กายภาพนะครับ เพิ่ม พี วี พี damage เนาะ เพิ่ม Magic Attack แล้วแต่ขั้นมันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยอะไรที่มันเตือนแดงๆก็อย่าลืมมากดมันนะ
ศึกไหนเข้ามา พร้อมประจัน
โอเค เห็นไหมก็ถ้าเราอัพตัวละครเล่นไปแล้วก็
ทำหัว ไปนะ
ไม่สามารถอัพได้เพิ่มอีกอะไรเงี้ยครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอัพอัพอัพหมดเดี๋ยวเสียเวลา อ่ะปะ อ่ะตรงนี้เราเคลียร์ฟังก์ชันนี้เคลียร์หมดแล้วเนาะ เอาผจญภัยรู้สึกว่าจะเปิดใช้ตอนสี่สิบแปดเราปล่อยไว้ก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ไปแล้วโอเค ฟังก์ชันตรงนี้นะครับจะเปิดเมื่อเลเวลสี่สิบสามนะครับตำหนักนักรบจะสามารถเอ่อเอาเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาตัวละครลงไปได้ประมาณ สองถึงสาม ตัว แนะนำให้เอาตัวละครที่ดาวเยอะที่สุดลงไปนะครับ จะเป็นการเพิ่ม status ทีม แล้วก็ค่าพลังนะครับ ตำหนักเจ้าเมืองจะไปเกี่ยวกับ วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครเก็บค่า
ทหารหมื่นคนในสนาม
วี ไอ พีถึงแล้วเนี่ย
จงถูกปราบด้วยธนูนี้
ก็สามารถมากดเขาเรียกว่าซื้อของนี้ได้เนาะนะฮะเนี่ยแต่ วี ไอ พี ต้องถึงนะ มันก็จะได้ของกันไปนะครับอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่าในส่วนของหน้าฟังก์ชันแรกหมดแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งต่อไปมาไล่ฟังก์ชันด้านล่างกันนะครับ ฟังก์ชันด้านล่างประจำวันนะครับ
ข้าคือเทพแห่งสงคราม
อ่าอันนี้คือพี่เอาชุดเขาเรียกว่าที่เขาแจกสองชั่วโมงมาใส่เนาะเพื่อมาเขาเรียกว่าเก็บ stat ของอัลบั้มภาพของชุดนะครับ
สิงโต
อืมเนี่ย ตรงนี้คือบวกเยอะมากนะ ถึงจะบอกว่าชุดที่มาแลกในกิลเนี่ยสำคัญมากนะ เอามาปลดเอามาปลดอัลบั้มภาพแฟชั่นเนี่ยโอ้โห stat บวกอย่างเยอะนะฮะโอเค แล้วก็ ในแต่ละวันนะอย่างที่บอกว่าอย่าลืมแบบเขาเรียกว่ามาตีบวกของนะครับมา
ทุกครั้งที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติ คนกับดิน ดินกับฟ้า
ทำเครื่องประดับนะฮะ
ฟ้ากับโลก เส้นทางธรรมชาติ
อัพเลเวลเนาะ อัพดาวนะครับ แล้วก็ปลดวาสนาเนาะถ้าเราได้ตัวใหม่ๆมานะครับ อ่า ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะตรงนี้แจ้งข้อมูลธรรมดา โอเค แล้วก็อาวุธตีบวกได้ด้วยนะ แต่ว่าแนะนำไปแนะนำไปตีบวกตอนแบบเนี้ยพวกนี้แนะนำไปตีบวกตอนอาวุธส้มดีกว่านะครับ มันจะตีบวกได้ แต่ว่าแล้วแต่นะบางคนก็ตีเนี่ยม่วงอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้พี่ยังไม่ได้หาเพิ่มนะครับ เอาไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็ ในส่วนขุนพลก็รวมไปแล้วด้วยเนาะ เพราะว่าในขุนพลอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าตัวละครที่เราไม่ใช้เนี่ย เราก็ต้องพยายามกดเข้ามาดูและอัพดาวมันเพื่อเอาไปใส่ในอัลบั้มภาพเนาะ เพื่อเพิ่มพลังทีมนะครับ ในฝึกฝนถ้ามีเขาเรียกว่าในกรณีถ้าเกิดว่า มีฟังก์ชันเหมือนแบบไม่ว่าจะเป็นแบบให้ ให้อัพพวกสัตว์ขี่หรือว่าใช้ฉายาหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะฮะ สัตว์เทพต้องรอปลดก่อนเนาะนะครับ อ่ะอย่างเศษอย่างเงี้ย นี่คือ ขอดูซิเศษวัสดุอ่ะตรงนี้พี่พี่แบบผสมสีส้มมาได้แล้วก็กดมารวม นะครับ
กำปั้นมีประโยชน์มากกว่าสมอง
อ่ะอย่างเงี้ยได้เบ้งเฮกไหมก็เอาเบ้งเฮกไปอัพดาวได้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมเนาะตรง quest เรากดไปยังอ่ะ quest เรากดไปแล้วนะครับ ต่อไปนิดนึง น่าจะอย่างสุดท้ายแล้วครับ ในการรบในแต่ละด่านเนี่ยก็สามารถเอ่อเขาเรียกว่าพยายาม เขาเรียกว่าเคลียร์ทุกๆด่านให้ดาวครบเนาะนะครับเพื่อรับของรางวัลแล้วก็ พยายามวิ่งหาเขาเรียกว่ามันจะมี dungeon ลับในแต่ละ map นะครับเดี๋ยว dungeon ลับเดี๋ยวพี่มาขอมาทำคลิปแยกอีกทีนึงเนาะเพราะใน dungeon ลับมันจะได้ของเยอะมากนะครับอืม นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เบื้องต้นจากฟังก์ชันปกติก็ครบหมดแล้วนะครับส่วนต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าสายเติมเงินไม่ว่าจะเติมมากเติมน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับที่คิดว่าที่คุยกับน้องๆเมื่อเมื่อวานในไลฟ์ด้วยเนอะแล้วก็เขาเรียกว่ามาดูเองด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ สามารถซื้อแพ็กเกจแล้วกันนะครับรายเดือน ในแต่ละวันเนี่ยมันจะได้น่องไก่เพิ่มมานะครับวันละร้อยตรงนี้ซึ่งถือว่าในการอัพเวลนี่คือค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยรู้สึกจะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ราคาเบาๆใคร ก็ถ้าใครสะดวกเติมเบาๆก็มาเติมตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าแบบใครไม่เติมไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นเป็นสายเติมเงินนิดนึงถึงถึงมากแล้วกัน Battle Pass ตรงนี้อ่านขอละไว้ก่อนขอไว้ทำเกี่ยวกับเรื่องเติมเงินธรรมดานะครับ แพ็กจำกัดเวลาเนี่ยอันนี้แล้วแต่สะดวกนะเพราะว่าเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นพวกทองป้ายเปิดนะครับแล้วก็หนังสือเพิ่มเวลนะฮะตรงนี้แล้วแต่สะดวกนะครับเพราะว่า เอ่อถ้าเป็นพี่พี่จะซื้อแค่ตรงนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ อืม เติมนิดเดียวพอนะครับเพื่อเอาป้ายเปิดส่วนพวกนี้พี่ว่าเบสราคาสามร้อยขึ้นมันเริ่มรู้สึกว่าแบบ ราคามันเริ่มมันเริ่มต้องคิดแล้วครับอืม บัตรรายเดือน บัตรรายเดือนตรงนี้สามารถเรียกว่าเหมือนทุกเกมนะครับ ก็ซื้อแล้วเราจะสะสมทองได้ทุกวันนะครับ ก็ สามสิบ วันก็ก็ได้จำนวนหนึ่งเนาะก็คูณเข้าไปนะครับ รับมาก่อนได้ หนึ่งพัน เลยทันทีนะครับ ได้แต้ม วี พี หนึ่งพัน ด้วยนะครับ แล้วก็ หกร้อยคูณสามสิบ วันนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าคูณหารเท่าไหร่ เดี๋ยวเขามาบอกกันอีกทีเนาะ นะครับ โปรโมชั่นเปิดเซิร์ฟ ตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะ ยี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปสอยมาเหมือนกันนะครับ ก็เขาเรียกว่าอย่างน้อยก็เรียกเป็นเก็บแบบ แบบพวกแบบยาอะไรไปอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าไม่ต้องซื้อตามพี่นะนี่คือพี่แค่คิดว่าเอ๊ะยี่สิบเก้า บาทมันไม่ลำบากอะไรนะฮะก็ซื้อๆไปก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นเงินทุนที่แบบว่าเวลาเหมือนเราเราเหมือนเราเราจ่ายไปก่อนนะครับ เราจ่ายไปก่อน หกร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าเราเคลียร์ dungeon ได้ครบทั้งหมดนะครับ อย่างที่เป็นแจ้งไปนะฮะ ก็ เล่นไปตลอดเลยอะถ้าเราเคลียร์ถึงด่านแบบ ห้าสิบเก้าเนี่ยมันก็จะได้คืนประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ทองนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ตัดสินใจนะครับว่าเราจะเล่นเราจะเล่นยาวไหมถ้าเราเล่นยาวซื้อมันก็โอเคครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานหน่อยเนอะเพราะมันด่าน ห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมาลิงก์กับบัตรรายเดือนว่า เอ๊ะ เราจะไปลงทุนกับอันไหนมากกว่า ส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัวเดี๋ยวขอมานั่ง มานั่งเขาเรียกว่านับเวลา นับเวลาในการเล่น กับนับเวลาในสักเป็นเดือนก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวขอมาทำคลิปแยกให้เนอะนะครับ จะได้เข้าใจกัน อ่า แต่ถ้าแบบใครไม่ได้เดือดร้อนอะไร เรียกว่าอย่างสายเติมเงินเขาอาจจะเติมไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่แบบมีงบนิดหน่อยอาจจะต้องคิดเยอะนึง เยอะหน่อยอะไรเงี้ย อ่า แพ็คมือใหม่อย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันจะขีดค่าราคาไว้ จาก สามสิบหก บาทหรือ ยี่สิบเก้า บาทอะไรนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า rate ไม่เกิน สองถึงสามร้อย บาทเนี่ยก็เป็น rate ที่คิดว่า อืมไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็สองแพ็คนี้น่าสนใจครับ อ่าสำหรับแบบเติมนิดหน่อยนะอะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนพวกสายเติมแบบเยอะๆเลยอ่ะอันนี้แล้วแต่เขาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนการเติมเงินสุดคุ้มอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่มาทำคลิปแยกให้ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนที่เล่นเกม Samkok Reborn ทรี ดี อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟใหม่ในแต่ละวัน หรือว่าผู้เล่นเก่านะครับที่ เข้ามาแล้วในช่วง สามสี่ เซิร์ฟแรกเมื่อวานนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่ามาแชร์ความรู้กัน แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่าเอ้ยพี่ตกหล่นอะไรไปสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ช่องได้เลยนะครับ ไว้แชร์ข้อมูลกัน หรือว่าถ้าอยากสอบถามอะไรนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่ไปหาคำตอบมาให้นะครับ เอาละฮะ ก็ เขาเรียกว่ายังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งใจทำคลิปจริงๆในแต่ละวันนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจพี่เนาะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีนึงนะนะครับ แล้วก็สามารถแชร์บอกเพื่อนๆได้นะครับ โอเค เอาละฮะ วันนี้กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็เจอกันเขาเรียกว่าช่วงนี้จะไลฟ์ประมาณทุกเย็นเลยนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันนะ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ